ซอนเดี๋ยวพี่จะโชว์สเต็ปโคตร cool
เด็กปี
เป็นไงเพราะไหม
พี่จีน้องอยากเล่น DIY น้องอยากเล่น DIY ต่อบ้าน
บ้าน DIY อะนะ เอาแล้วจะหามาจากไหนอะคะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเด็กๆทำอะไรกันอยู่
น้องกำลังเล่นเปียโนแต่น้องอยากได้บ้าน DIY อ่ะ
บ้าน DIY อะคะ ดีเลยแม่มีกระดาษลังเต็มเลยเดี๋ยวเรามาทำบ้าน DIY กันไหม
โอ้แม่แต่ถ้ากระดาษลังมันจะพังไวหรือเปล่า
แล้วจะทำยังไงดีล่ะ
เอาไปเลโก้ไหมเอามาต่อเล่นที่บ้าน
เลโก้เหรอ
อ่า
แม่ว่าก็ดีนะ มันก็คุ้มค่าดีและอีกอย่างอ่ะมันก็ทำได้หลายอย่างเสริมทักษะด้วย
Good.
งั้นเดี๋ยวแม่ไปเตรียมตัวก่อนนะงั้นลูกรออยู่ตรงนี้นะ
ไป โอเคครับ
ไปมิซอนซีนแม่พร้อมแล้วลูก
เย้ แปลกันเนี่ย
ไปขึ้นรถแล้ว
ของที่
ไป เฮ้ยนี่ไงเลโก้ลูกโหมีหลายแบบเลยอะ
เฮ้ยมีไมค์ครับด้วย
ไหน
เนี่ยเป็นไง
อ๋อ
ต่อได้หลายอย่างเลย
จะเป็นกล่องเล็กนะลูก
ไม่ไปหาหนึ่งกันดีกว่า
ไปดูข้างในนี้มันมีอะไรมั่งนี่ เอลซ่าดูดิ
อยากได้
ไหน
ไม่ค่ะ
โอ้มันเป็นเกี่ยวกับไมค์ครับอันนี้มันกล่องเล็กนะเนี่ยนี่อันนี้
แม่กล่องตรงนี้ใหญ่มากเลย
อันไหน
เนี่ยดูตรงนี้ดิ เนี่ยได้ใหญ่คุ้มค่า
ไหนดูสิแม่ขอดูก่อนนะ
โอเคไหม
โอ้ตั้ง1,500 ชิ้นนะ
โอ้แต่น่าจะคุ้มอยู่นะ
มันก็น่าจะดีจริงแหละเพราะว่าน่าจะต่อได้หลายแบบอยู่ โอ้มันมีครบทุกสีเลยนี่นาตกลงน้องซีเอาอันนี้เหรอคะ
ใช่แม่ต้องชอบมันมาก
โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปกดเงินกันดีกว่าเนาะ
โอเคไป
รอไว้ก่อนรอไว้ก่อนไปกดเงินก่อนไปเร็ว นี่ไงสปอนเซอร์ใจดีของแม่บัตรกดเงินสดยูเมะพลัสที่ทำให้ชีวิตของแม่ง่ายขึ้นคุณแม่ชอบมากเลยค่ะและตอนนี้คุณแม่ขอตัวไปกดเงินก่อนนะคะ ไปเร็วยูเมะพลัสบวกความสุขให้ชีวิต เอาวันนี้เลยไปไปจ่ายตังค์กันลูก ขอบคุณค่ะไปซีนเดี๋ยวเราไปเล่นที่บ้านกันเนาะ
โอ
นี่มาแล้
้
ว
กล่องใหญ่
เรามาเริ่มแกะกันเลยไหม
ว้าว
มาเลย มาช่วยกันแกะดีกว่า
ลูกอย่างที่ลูกบอกแม่ลูกจะต่อยูนิคอร์นที่เป็นหัวฮิปโป
น้องก็จะต่อยูนิคอร์น
ดูซิว่าข้างในมีอะไรกันมั่ง โอ้เดี๋ยวซิ โอ้ยนี่สีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลอ่ะเรียงซิเรียง อันนี้มันมีหลายตัวมากเลยนะ น้องซันอยากตอบเป็นตัวไหนคะ
ยูนิคอร์น
ดูซิหายด้วยยูนิคอร์นอยู่ตรงไหน นี่ไงยูนิคอร์นอยู่นี่ อยู่หน้านี้
เอ้ยนี่ไงยูนิคอร์น
นี่งั้นเรามาต่อยูนิคอร์นกันเลยไหมโอเค
มา
เรามาเริ่มต่อกันเลยโอ้ยเยอะมากเลย
โอ้โห เยอะจริง
ก็ไม่มีตั้ง 1,500 ชิ้นนี่นะ
เราจะต่อยูนิคอร์นปลายลูกเอง
โอเค นี่ไง
ฮิปโปละ
นี่ไง นี่เหมือนกันเลย ฐานสีขาว แปะแล้วอย่างนี้เลย
สองอันเลย
แล้วลองหาตัวนี้อีกแบบหนึ่งสิ มีไหมลองหาดูสิ
ยูนิคอร์นที่ทุกคนต้องบอกว่าน่ารัก
แบบนี้นะแบบนี้นะ น้องดู
เจอพอดี
โอ้เก่งจังเลย ตาไวจังอ่ะ
ไง
อีกข้างหนึ่งแปะอีกข้างหนึ่ง
ยูนิคอร์นลูกน่ารักไหม
ไม่เห็นจะเหมือนเลยนี่ลองทำอย่างนี้นี่เขามีแบบให้ดูด้วย เอ๊ะแล้วแต่เมื่อกี้น้องซอนบอกว่าเราจะไปซื้อกันเราจะมาต่อบ้านไม่ใช่หรอ
น้องอยากได้บ้าน DIY อ่ะ
เออเราต่อบ้านกันไหม
เอองั้นเรามาต่อบ้านกันดีกว่า
มา
ไปมาเลย น้องซีน้องซอนต่อกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปทำอาหารให้กินก่อนเนาะ
โอเคครับ
ค่ะเดี๋ยวแม่มานะคะ
ไปแล้ว เสร็จแล้ว
เก่งมากเลยลูกสองคนเนี่ยมีสมาธิและทักษะดีมากเลยนะดูสิรู้จักมีความคิดสร้างสรรค์เอาตรงนั้นตรงนี้มาทำแม่ภูมิใจมากเลยนะเนี่ย
เย้
รู้ไหมลูกมีตรงนี้ทำไมเผื่อมีโจรเข้าบ้านลูกเอานี้ไปยิง
ทำไมครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ปล่อยเลเซอร์มาตู
<laughs>
ม
แม่ดีใจมากเลยได้ซื้อเลโก้ให้ลูกเล่นรู้ไหมความรู้สึกว่ามันคุ้มมากเลยแม่มีเวลาได้เล่นกับลูกๆด้วย <laughs> รู้สึกดีจังเลยถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจสมัครบัตรกดเงินสดยูเมะพลัสผ่านช่องทางออนไลน์สามารถสมัครได้ที่ www.umayplus.com ค่ะ ไปที่สมัครบัตรกดเงินสด สมัครบัตรกดเงินสดออนไลน์ จากนั้นกรอกข้อมูลในช่องให้ครบถ้วน กดตกลงเป็นอันเรียบร้อยค่ะ ที่สำคัญสมัครวันนี้รับโปรโมชั่นกดเงิน 0% นาน 30 วัน ถ้าเพื่อนๆนะคะไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากยูเมะพลัสอย่าลืม Subscribe ช่องยูเมะพลัสด้วยนะคะ เพราะยูเมะพลัสบวกความสุขให้กับชีวิต
เย้